สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้พี่เต้ก็อยู่ที่ มหาวิทยาลัยเกริกค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะพี่เต้จะพาน้องๆทุกคนไปรู้จักกับคณะสาขารวมถึงสิทธิพิเศษที่ทางมหาวิทยาลัยเขาจะมอบให้กับน้องๆนะคะ ว่าจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ภาคปกติก่อนเลยนะคะ ซึ่งในภาคปกติเนี่ยก็จะเหมาะกับน้องๆที่จบมาจากวุฒิม.6 ปวช ปวส รวมถึงกศน.ด้วยนะคะ ก็มีสิทธิพิเศษให้น้องๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลด 10-50% เลยนะคะ หรือว่าการที่น้องๆจะได้อยู่หอพักฟรี 1 ปีการศึกษา แล้วก็กู้กยศก็ได้ มีสิทธิพิเศษในการเรียนภาษาจีนฟรีด้วยนะคะ แล้วก็มีรถไปรับน้องๆในวันรายงานตัวด้วยค่ะ แล้วก็รวมถึงให้เครื่องแบบนักศึกษาได้ฟรี 1 ตัวเลยนะคะ ซึ่งคณะที่เปิดในหลักสูตรของภาคปกตินะคะ ก็จะมีคณะศิลปศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะนิติศาสตร์ และวิทยาลัยนานาชาติค่ะ หากน้องๆสนใจอยากจะรู้ว่ามีสาขาอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคณะบริหารธุรกิจนะคะ สาขาที่เปิดก็จะมี สาขาการตลาดค่ะ สาขาบัญชีบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการจัดการ สาขาโลจิสติกส์และซัพพลายเชนระหว่างประเทศ สาขาธุรกิจการบิน สาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ สาขาบริหารธุรกิจอิสลาม และสาขาการจัดการธุรกิจสุขภาพผู้สูงอายุค่ะ สำหรับคณะศิลปศาสตร์นะคะ สาขาที่เปิดก็จะมี สาขานิเทศศาสตร์ค่ะ สาขาภาษาอังกฤษ สาขาภาษาจีนธุรกิจ สาขาสาธารณสุขศาสตร์ และสาขาการจัดการค่ะ และสำหรับวิทยาลัยนานาชาตินะคะ หลักสูตรที่เปิดก็จะมี คณะบริหารธุรกิจสาขาบริหารธุรกิจ คณะนิเทศศาสตร์สาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ คณะศึกษาศาสตร์สาขาศึกษาปฐมวัย คณะศิลปศาสตร์สาขาการออกแบบและสื่อดิจิทัล คณะสาธารณสุขศาสตร์สาขาวิชาการส่งเสริมสุขภาพองค์รวมและข้อมูลขนาดใหญ่ทางการแพทย์ และสุดท้าย คณะนิติศาสตร์สาขานิติศาสตร์ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นหลักสูตรภาคพิเศษนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับน้องๆที่ต้องการที่จะเรียนไปด้วย แล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะ ก็สามารถใช้ใบรับรองการทำงานในการเทียบโอนได้เลย หรือถ้าน้องๆจบมาจากวุฒิปวสนะคะ น้องๆสามารถใช้ใบทรานสคริปต์วุฒิแล้วก็ประสบการณ์การทำงานในการเทียบโอนได้ค่ะ ก็มีสิทธิพิเศษให้เหมือนกันค่ะ เป็นส่วนลด 10-20% นะคะ ผ่อนชำระค่าเทอมได้ด้วยนะคะ แบ่งเป็น 3 งวดต่อเทอมค่ะ แล้วก็มีสิทธิพิเศษในการเรียนภาษาจีนให้ฟรีเช่นเดียวกันค่ะ และหลักสูตรภาคพิเศษก็จะเปิดให้เรียนแบบเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันอาทิตย์วันเดียวนะคะ ซึ่งจะมีสาขาอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับสาขาที่เปิดให้เรียนในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะมีสาขานิเทศศาสตร์ สาขานิติศาสตร์ สาขาบัญชี และสาขาการจัดการ และสาขาที่เปิดให้เรียนในวันอาทิตย์วันเดียวก็จะมี สาขาการจัดการ สาขาการตลาด สาขาการจัดการธุรกิจการบิน สาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการจัดการ สาขาบัญชี สาขาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน สาขาการจัดการธุรกิจสุขภาพ สาขาบริหารธุรกิจอิสลาม และสาขาภาษาจีนธุรกิจค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือหลักสูตรออนไลน์ค่ะ ซึ่งหลักสูตรนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นหลักสูตรที่เหมาะกับยุคสมัยของเรามากๆเลย เพราะสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะ มีสิทธิพิเศษให้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นเรียนภาษาจีนฟรี เหมือนกับภาคปกติและภาคพิเศษเลยนะคะ ฟรีค่าเทียบโอนด้วย รวมถึงสามารถผ่อนชำระค่าเทอมได้แบบรายเดือนด้วยนะคะ ถือว่าเป็นหลักสูตรที่เรียนสะดวกและผ่อนค่าเรียนสบายๆมากๆเลยค่ะ ซึ่งสาขาที่เปิดในหลักสูตรออนไลน์ก็จะมี สาขานวัตกรรมการตลาด สาขาภาษาจีนธุรกิจ สาขาการจัดการนวัตกรรม สาขาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน และสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์สมัยใหม่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ มีสาขาในดวงใจกันหรือยังคะสำหรับน้องๆที่ต้องการที่จะสมัครเรียนหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมเนี่ย สามารถทักเข้าไปสอบถามได้ที่ Facebook ของทางมหาวิทยาลัยเกริก หรือ LINE แอดของทางมหาวิทยาลัยนะคะ สำหรับวันนี้พี่เต้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ